เปลี่ยนนิสัยใหม่อ่ะมันเป็นเรื่องนิสัยอ่ะการที่เราเป็นหนี้เยอะขนาดนี้มันก็เป็นเรื่องนิสัย
อืม ครับ อืม
อาจารย์น้ำตาลมีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งอันนี้ใช้บัตรเครดิตเก่งมากนะคะ
อืม
พี่รู้ไหมบัตรเครดิตใบหนึ่งอ่ะมันจะมีพวกส่วนลดต่างๆที่มันไม่เหมือนกัน
พ็อยนต์ อืม ๆ
อ่ามันจะมีส่วนลดต่างๆที่ไม่เหมือนกันอย่างเช่นบัตรกรุงศรีเนี่ยถ้าเกิดไปปั๊มน้ำมันเนี้ยได้ลดกี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยพี่อ่านะคะแล้วก็อ่าบัตรบัตรใบเนี้ยถ้าเกิดไปกินข้าวร้านเนี้ยได้ลดกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะมีลูกศิษย์อาจารย์น้ำตาลคนหนึ่งอ่ะมันทำแบบนี้เลยนะถ้าเกิดไปปั๊มน้ำมัน
อือ ๆ ๆ อืม อืม อืม
พี ที อย่างเงี้ยอ่าที่มันมีส่วนลดเนี่ยมันจะใช้บัตรนี้อย่างเงี้ยถ้าไปกินข้าวร้านนี้ที่เขากินประจำประจำ
อืม อืม
เอ็ม เค อย่างเงี้ยจะใช้บัตรนี้เพราะมันมีส่วนลดอย่างเงี้ยพี่ประมาณนี้เลยเขาทำแบบแยกบัตรกันนะแล้วเขาจะรู้เลยว่าถ้ารูดน้ำมันอ่ะคือบัตรใบนี้เท่านั้นอ่าถ้ากินข้าวอ่ะคือบัตรใบนี้เท่านั้นเพราะนั้นเนี่ยใบแจ้งหนี้ที่มาที่บ้านใบแจ้งหนี้ที่มาที่บ้านเนี่ยรู้เลยว่าถ้าเกิดเป็นบัตรเนี้ยคือค่าน้ำมันล้วนๆถ้าใบแจ้งหนี้นี้มาที่บ้านแสดงว่าเป็นค่ากินอ่าบัตรใบนี้คือเป็นค่ากินล้วนๆอันเนี้ยคือเก่งและเขาได้แต้มด้วย
อืม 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 อืมอือ อืม ครับ
<laughs> ได้แต้มในบัตรเครดิตด้วยนะได้แต้มในบัตรเครดิตด้วยแล้วก็ได้ส่วนลดด้วยก็ถือว่าโคตรคุ้มค่าเลยและที่สำคัญคืออะไรจ่ายหมดด้วยหมายความว่าอะไรไอ้ธนาคารนั้นน่ะ
อืม อืม ไม่ได้ดอกไม่ได้อะไรเลย
ร้องไห้กระจุกซิบ
เออ
ธนาคารนั้นน่ะไม่ได้เงินจากเราเลยนะแถมเสียพวก discount ให้เราด้วยถูกป่ะ
อืม อือฮึ
เออ
ๆ
ธนาคารชอบอะไรคะชอบให้คนเป็นหนี้ค่ะชอบให้คน
อืม
จ่ายขั้นต่ำชอบให้คนจ่ายขั้นต่ำเพราะอะไรเพราะว่าเขาได้กินดอกเบี้ย
อืมเขาได้ดอกเบี้ยไง ถูกครับ
จ่ายขั้นต่ำบัตรเครดิตเนี่ยเขาได้กินดอกเบี้ยใช่ไหมคะในวิชามารถ้าอยากได้วงเงินเพิ่มอ่ะเขาบอกว่า
อืม
อันนี้เป็นสูตรวิชามารนะถ้าอยากได้วงเงินบัตรเครดิตเพิ่มให้รูดบัตรเยอะๆเลยยอดเยอะๆแล้วก็แล้วก็จ่ายขั้นต่ำแล้วก็จ่ายขั้นต่ำแล้วก็จ่ายขั้นต่ำสามเดือนมันจะเพิ่มวงเงินให้พิเศษอ่าเป็นเทคนิคของธนาคารให้เรารูดเพิ่มอะค่ะนะคะประมาณนั้นแต่ว่า
อืม ครับ
เราไม่ควรทำเพราะมันจะทำให้เราเป็นหนี้เพิ่ม
อืม
โอเคไหม
อืม
เป็นไปได้เราควรจ่ายหมดจ่ายหมดจ่ายหมดถ้าเราเคลียร์แล้วนะคะอ่า
อืม อืม
โอเคนะเข้าใจเรื่องบัตรเครดิตนะเราจะใช้แบบนี้ก็คือใช้เป็นสัดเป็นส่วนบัตรไหนถ้าเกิดมีโปรโมชั่นอะไรคุณก็ใช้บัตรนั้นแหละโอเคไหม
อืม อืมอืม
เสร็จแล้วจ่ายหมดอ่าจ่ายให้หมดนี่คือการใช้บัตรเครดิตให้เป็นคือจ่ายให้หมดไม่ให้เหลือหนี้ค้างโอเคไหมคะนี่วิธีการใช้บัตรเครดิตเนาะ
อืม